อ้าวมาในโซนรถกระบะแล้วนะครับ คันนี้ปี18นะครับเข้าใหม่นะครับมี cab ด้วย V-Cross มี cab คันนี้น่าจะ799เหมือนเดิมนะ ราคาน่าจะอยู่โซนนี้ปี18นะครับสวยๆออโต้นะ รถเข้าใหม่ คาลิเบอร์อีกหนึ่งคันสวยๆ คันนี้อยู่แค่520,000 บาทเท่านั้น นะครับ BT 50สีบลอนด์ ขัดสีเรียบร้อยพร้อมขายออโต้นะคันนี้ใช่ป่ะ เดี๋ยวมุดดูก่อนดิออโต้คันนี้อยู่ ประมาณ520,000นะครับออโต้ โอ้ ครับ520,000คันนี้ เกียร์อะไรวะเนี่ย มุดดูก่อนนะ มุดดูก่อน คันนี้เกียร์ธรรมดา หน้า2ด้วยอันนี้น่าจะอยู่499ประมาณนี้นะไม่แพง นะครับ BT ขายดีอยู่ราคาไม่ดีเป็นราคาไม่แพงอะขายดีอยู่ Highlander นะครับ Highlander สวยอยู่ไหม ออโต้นะ 1.8 1.9 นะครับเครื่องใหม่แล้ว Athlete ยอดนิยมนะครับ มีคันเดียวในเว็บแล้วเนี่ย Athlete หายากมากอยู่599นะครับคันนี้ Athlete 599ออโต้นะ ไททัน นึกชื่อไม่ออกไททัน Plus นะครับขับ2ตัวท็อปสุดนะ GT Premium กล้อง360นะครับแกนหลัง อันนี้อยู่659นะครับ อันนี้อยู่280,000นะครับพีเว่เอ้ย เอ็กโซล่าไม่ใช่พีเว่ เบน นะครับเบน919อันนี้รถเข้าใหม่919คูเป้นะ2ประตูนะ คูเป้ มีเบนซ์อีกคันหนึ่ง คันนี้อยู่99นะ มี300 BlueTEC ประมาณ99นะครับ990,000นะครับเมื่อก่อนขายล้านกว่าบาทตัวท็อปสุดนะซันรูฟ990,000 รีเว่180,000 180,000นะครับ ขายเงินสดนะจ๊ะ180,000 180,000แต่เอารถมา turn ได้นะครับ ปี14นะครับเนี่ยสวยเดิมๆไม่มีตัวนี้ไม่มีเทอร์โบนะ BlueTEC ไฮบริดนะครับ99คันนี้ ไททัน ไททันขับ4ออโต้ท็อปสุดนะครับ สีส้ม7อันนี้คือจะขายถูกลงมาหน่อยนะ788ขับ4เห็นไหม diff lock สวยอะ สวยเลยเดิมๆหมดเลยนะ ไมล์น้อยด้วยไมล์เท่าไหร่20,000มั้ง นะครับปี2020 BT ขับ4ออโต้549มาซื้อกันหน่อยเร็วๆนะครับ ขับ4ออโต้549เครื่อง 3,000 นะเนี่ย แรงปิดปีด ไททันขับ4เหมือนกันสีดำ599สวยๆ นะครับ สวยๆ599สวยๆเลย E 300 BlueTEC นะครับไฮบริดตัวท็อปสุด AMG นะ AMG นะเห็นไหม AMG เบาะ หลังคาแก้ว นะ จะสะอึก <laughs> 119แล้วคันนี้119,000 บาท เข้าใหม่เข้าใหม่ เข้าใหม่ นะครับ เข้าใหม่ นึกไม่ออก <laughs> เข้าใหม่ปี2020นะครับ 5,000 โลแล้วคันนี้ นาวาร่าเข้าใหม่เกียร์ธรรมดานะ ล้อใหญ่ล้อใหม่ยางใหม่นะครับคิ้วใหม่บันไดใหม่ใส่ให้เลยเนี่ยเพิ่งใส่ให้แม่เมื่อวานเนี่ย นะครับ50,000 กว่าบาท ราคาขายแค่449เท่านั้นเองนะขายถูกมากนะครับ9กอไก่นี่ปี20นะรถปีเดียว นะครับ ล้อใหม่ยางใหม่นะครับบันไดใหม่ ครับสวยเลย เบนซ์เฮียยังอยู่นะ 5-6 แสนนะมาต่อเฮีย อ้าวคันนี้เข้าใหม่ ยังไม่รู้ราคาเลย <laughs> เข้าใหม่ยังไม่รู้ราคาเลย นะครับ สีดำสวยเลยนะ E 300 BlueTEC เหมือนเดิมนะเดี๋ยวดูฝั่งนู้นดิ E 300เข้าใหม่ยังไม่รู้ราคา รอขัดสี รอขัดสีอยู่นะครับ เนี่ยสวยไหม รถเดิมๆหมดเลยนะไม่เคยทำสีนะ ขัดเคลือบสีอย่างเดียวคอรักยิ้มบ้างอะไรเงี้ยนะ รถสีเดิมเลยนะ อ้าวอีกหนึ่งคัน Fortuner ปรับ เขาปรับลงมา 70,000 อ่ะอันนี้เหลือ890,000อ่ะ นะครับ 2.8 ขับ 4 890,000นะครับ ส่วนสีเดิมเลยนะ ไม่ประมาณแสนมั้ง ไม่ประมาณ100,000นะครับ ขับ 2.8 ขับ 4 ปี0ปี16นะครับ16 890,000เท่านั้น นะจ๊ะ เอามาแล้วเอาผาดนะครับ499ปี05นะครับราคาอยู่499นะครับขายไม่แพงแต่นี่ตัวท็อปสุดนะประตูไฟฟ้าหมดเลย ประตูไฟฟ้า3บานซ้ายขวาหลัง นะครับ มาดูภายในกันนิดนึง มาดูภายในกันนิดนึง สวยนี่ดูล้อก่อนล้อแม็ก18นะครับ ล้อใหม่ยางใหม่นะจ๊ะ สีขาว นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ของกรุงศรีทิสโก้ นะครับ เนี่ยสวยไหม เบาะสวยนะครับ รถสวยเบาะสวย ประตูไฟฟ้านะจ๊ะ ประตูไฟฟ้าสวยหมดนะครับ รถพร้อมใช้ ไฟฟ้าใช้ได้นะครับ เบาะ VIP นะครับ 3,000 V6 3,000 เอาผาดนะครับ499ไม่แพงจัดได้ประมาณสัก 400,000 นะครับ จัดได้ประมาณสัก 400,000 นะครับ นะเห็นไหม เบาะสวยอยู่เห็นไหม นะครับ มาดูกันได้ นะครับ มาดูกันได้ นี่ รถก็ยังมี อัปเดตหลายคันเดี๋ยวไปดูใน update stock กันด้วย รถเข้าใหม่ Toyota Wish นะครับ199ปี04นะจ๊ะรถสวยสีสวยเลยนะ แม็กสวยยางใหม่นะครับยางเพิ่งเปลี่ยน นะครับรถพร้อมใช้เลยนะ ผ่อนได้กรุงศรีจัดได้ประมาณ 170,000นะ ขายอยู่199ถูกๆนะครับ สำหรับคนชอบรถ7ที่นั่งนะมาดูกันได้มาดูกันได้ นะครับรถพร้อมใช้เลย นะครับเดิมๆเลยช่วงล่างเดิมๆ สูงเท่าเดิมนะครับลุยน้ำได้ เครื่องยนต์มันอยู่สูงนะครับเนี่ย นะครับเบาะเบอะภายในเดิมหมดเลยเห็นไหม แต่เครื่องเสียงไม่เดิมนะเครื่องเสียงติดเป็นJVC นะครับจอใหญ่ให้นะครับ เบาะหนังเหมือนเดิมเลยนะอันนี้ตัว Q นะ ตัว Q แต่ว่าไม่ limited นะครับไม่ได้ซันรูฟ นะครับเนี่ยเบาะใช่ไหมตัว Q เบาะครบ3แถว เบาะสวยเลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรละเบาะ นะครับเบาะสวยเลย ยางใหม่ด้วยเห็นไหมเห็น เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาเลยไหม นะครับ พร้อมทะเบียน241นะครับทะเบียนดีอยู่นะ มาดูกันได้มาดูกันได้ จัดกรุงศรีได้170,000นะครับ เบนซ์ยังอยู่เบนซ์ แดงยังอยู่399นะครับ399มีขายคันเดียวในเว็บนะครับเป็นเครื่อง 2J นะ รถสีสวยพร้อมใช้นะแอร์เย็น ดูดิล้อยางก็คุ้มแล้วว่ะนะครับล้อยางนี่ชุดนี้น่าจะมี 50,000 นะ BBS เนี่ยนะครับ BBS 17 ยางใหม่ นะครับ นะสวยเลยออกพร้อมออกงานไป เชียงใหม่ภูเก็ตได้เลยผมก็ว่าจะเอาไปเนี่ย นะครับ แต่ว่าคันนี้ซ่อมคันนี้มาแล้ว 15,000 <laughs> เน้นอ่ะนะมาดูกันได้นะ ยาริส 209,000 ออโต้ปี08มาดูกันได้ 209,000 จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคันนี้ XV ปี16นะครับ สีเทาดำนะ สีเทาดำ588นะครับขายราคาเดิมนะครับช่วงนี้ราคารถขึ้นนะแต่ขายเท่าเดิม คันนี้ 99,000 นะครับถ้าให้ต่อทะเบียนก็ 130,000นะครับ 130,000นะครับแต่ถ้าเอาไปทั้งไม่ต่อทะเบียนก็ 99,000 นะครับสวยใช่ไหม สวยเบาะเบอะเดี๋ยวดูเบาะเบอะข้างในนะ เบาะเบอะสวยอยู่นะ อันนี้ยางไม่รู้เขาขายเปล่า ซิตี้ 450,000 เกียร์ธรรมดานะจ๊ะ นะครับขายเท่าทุนนะครับ ช่วงนี้ลดราคาขึ้นนะแต่ผมยังขายเท่าเดิมอยู่ เบนซ์คันนี้จอดพักก่อนนะครับ <laughs> ขับมาเดือน2เดือนแล้ว นะครับ Accord งูเห่ายังอยู่75 75,000นะครับขายเท่าเดิมนะไม่ลดแล้วนะครับรถช่วงนี้ลดราคาขึ้น ผมมันยังขายเท่าเดิมเท่าทุนนะเนี่ย3,000นี่เท่าทุนหมดเลยนี่ก็25,000นี่ก็เท่าทุนนะออโต้นะครับ มาดูกันได้มาดูกันได้พอออโต้หมดเลยนะสองคันนี้แต่ซิตี้ปีเกียร์ธรรมดานะ update stock นะครับมาแล้วเอาผาดเข้าใหม่นะครับคันนี้อยู่345พร้อมทะเบียนนะ8887นะครับ คันนี้ทะเบียนไม่พร้อมทะเบียนนะ <laughs> คันนี้499ลูกค้าเอากลับนะครับทะเบียนเอากลับไปแล้วนะครับสับทะเบียนใหม่ให้มีซันรูฟนะคันนี้3005ปี05นะครับ499ประตูไฟฟ้า3บานซ้ายขวาหลังนะครับ เบนซ์699นะครับขายเท่าทุนแล้ว <laughs> ขายเท่าทุนแล้วอยู่นานนะครับสวยไหม นะครับ หน้าใหม่นะหน้าใหม่ นะครับ ปี07นะหน้าใหม่หน้าใหม่ แจ๊สชาร์จแบตอยู่นะไม่ต้องตกใจนะครับแจ๊สสีส้ม ชาร์จแบตอยู่นะเครื่องเดิม นะครับ อันติสเหลืออยู่ไม่กี่คันแล้วอันนี้199นะครับ199ปีประมาณ1011นะครับยังไม่มาได้เชน199นะครับ เบนซ์ 400,000 กว่าบาทคันนี้เท่าไหร่ 400,000 43 43 44ประมาณนี้นะครับ เบนซ์ นะครับหน้าธนูแล้วนะครับปี08 08 09ประมาณนี้นะครับ หน้าธนูแล้ว E 200นะครับ สวยเดิมๆยังอยู่ นะครับ43 44ประมาณนี้นะราคา รถมันเยอะ นะครับจำไม่หมด อันนี้188นะครับ CRV 188 188สวยเดิมๆพร้อมใช้ปี04นะครับรถยอดนิยม188เอง คันนี้เหลือ4 4 4 5นะ ยังยันราคาเดิมนะเพราะว่าตอนนี้เราราคาขึ้นนะแต่ยังขายราคาเดิม445จัดไฟแนนซ์ได้47นะครับ เป็นตัวหนึ่ง เบนซินปี10นะ เบนซินปี10นะครับ Fortuner เบนซินปี10ออโต้นะ คันนี้ D-Max 3,000 3,000 ออโต้นะครับ D-Max 3,000 ออโต้ปี 11 นะครับ 3,000 ออโต้ปี 11 ดีเซลนะ สวยเลย มีกล้องถอยด้วย ครับตัวท็อปนะ ตัวท็อป กระจกไฟฟ้ากล้องถอย เบนซ์ยังอยู่เบนซ์นะครับ 120,000เท่านั้น ถูกสุดในเว็บ สวยสุดในเว็บด้วยนะครับ หายากหายาก มาดูกันได้ มาดูกันได้ เบนซ์เบนซ์ เบนซ์ E 280ตากลมตากลมปี 97 ปี 97 นะครับ 199 Space Wagon 250,000รีบซื้อก่อนปรับราคา ไม่มีรถแล้ว รถไม่มีแล้วในเน็ต มีอยู่คันสองคัน 7ที่นั่งนะจ๊ะ คันใหญ่ 250,000เท่านั้น รีบมา รีบมา หมดแล้วหมดเลยนะ ช่วงนี้รถใหญ่ ขายดีอยู่นะ ถึงแม้ว่ามันจะแพงหน่อย <laughs> เพราะว่าคนไปเที่ยวกันเองไง คนไม่ได้ไปเที่ยว กับทัวร์กับรถตู้อะไรเงี้ยไม่ไป คนไปกันเองเป็นครอบครัวนะ ก็ใช้รถซื้อรถใหญ่ไปเที่ยวรถตู้ไม่เหลือเลยนะครับ Civic 339 ปรับราคาลงแล้วนะครับ 339 1.8 E Auto นะครับ ปี 11 นะคันนี้ ล้อแม็ก สวย นะครับ แม็กเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวดูก่อนเนี่ย ยาง 18 นะครับ แม็กเท่าไหร่วะเนี่ย แม็กเท่าไหร่วะ ทำไมไม่มีบอก แม็ก18ป่ะ18 18 225 40 18นะครับแม็ก18สวยอยู่นะ สวยอยู่ สีดำแต่งสวย นะครับ จัดได้เต็มเลยนะเฟนฟรีดาว นะครับ รีโวแคป Z Edition นะครับ ล้อใหม่ยางใหม่นะจ๊ะ ปี 20 นะคันนี้ ที่อื่นขาย 500,000 เราขายอยู่ 499 นะครับ สวยๆ นะครับ ฟรีดาว 499 นะครับ Z Edition รถไม่มีแล้ว <laughs> รถหายากแล้วนะครับ 499 เท่านั้นมาดูกันได้ สวยสวยเดิมๆหมดเลยนะครับ ไมล์150,000เอ้ยไมล์ 15,000นะครับ 499 จะได้ 499 เลยนะ หรือว่า จะดาวผ่อนต่อก็ได้ ดาวประมาณ 99,000 นะครับ ผ่อนประมาณ 400,000 ไม่เสียดอกเบี้ยนะครับ หรือใครจะจัดใหม่ก็ได้ จัดใหม่ จัดใหม่ก็คือ ฟรีดาวน์ไปเลยจัด 500,000 ไปเลยฟรีดาวน์เลยได้เหมือนกันได้ทั้ง2 condition ใครไม่อยากเสียดอกเบี้ยก็ ดาวน์ 100,000นะครับ ผ่อนต่อประมาณ 400,000 นะครับเท่านั้นเอง นะครับนี้กล้องถอย เบาะหนังนะลูกเบาะหนังจอ10 นิ้วนะครับ จอประมาณ8 นิ้ว10 นิ้วประมาณนี้นะครับจอใหญ่อะนะครับเกียร์ธรรมดานะเกียร์ธรรมดา วีด สีบอลเราขาย199นะคันนี้ขาย288นะครับเป็นปี06 minor change นะครับสวย รถสวยเลยเห็นไหม สวยเบาะหนังเป็นตัว Q นะครับเบาะหนังซันรูฟด้วยมีซันรูฟด้วย Q Limited นะจ๊ะตัวท็อปสุด นะครับยางใหม่อยู่ นะครับเนี่ย Limited นะครับ Hyundai H1 เหลือคันเดียวแล้วนะรถตู้จะหมดแล้วจะไม่เหลือแล้วรถตู้ คันนี้อยู่62นะ ยังไม่ปรับราคาขึ้นนะ <laughs> รีบมาซื้อนะเดี๋ยวปรับราคาขึ้นแล้วจะ เสียใจในปีนี้คันนี้ปี14นะครับ มิวเซเว่น เสียงเริ่ม คันคอแล้ว วันนี้ถ่าย100กว่าคันเลยอ่ะถ่ายรวดเดียวเลย <laughs> นะครับ เบนซ์ S280 199นะครับออโต้ มิวเซเว่น375นะครับ375มิวเซเว่น07ออโต้3,000ท็อปสุด เป็นพรีโม่อ่ะ Gold Series เบนซ์199เฮ้ยเริ่มเหนื่อย <laughs> เอ๊ะมัน ถ่ายรวดเดียวนี่มันเหนื่อยเหมือนกันนะ Land Rover ดำ365นะครับปี06ใช่ไหมคันนี้ เป็นตัว อ๋อเป็นตัว04 04มันขายอยู่แค่เท่าไหร่เอง288ใช่ไหม288นะครับ04นะครับสีดำสวยดีเซล ขับ4นะครับเป็นตัวท็อปสุดนะดีเซลนะ แล้วก็มีสีเทาอีกคันหนึ่งอันนี้เบนซ์ 120,000อันนี้ปั๊มลมป่ะ <laughs> รีวิวทุกอย่าง อันนี้เป็นตัว06นะครับ Land Rover 06นะครับขายอยู่365นะครับสวย ดีเซลขับ4เหมือนกันสวยๆเลย นะครับ มาดูกันได้ นะจ๊ะสวยๆเดิมๆสีสวยแอร์เย็นเครื่องดีเกดี พร้อมใช้เลย ไปเชียงใหม่ภูเก็ตได้เลยนะ ต่อฮันติสคันนี้ก็ 99,000 มาต่อเฮียเองก็ได้เลยนะฮะอันนี้ โฟกตู้299นะครับ สวยๆเปิดอยู่ป่ะไม่เปิดอะ ล็อก อันนี้179,000นะครับ 179,000 คอมพิวเตอร์ของ179,000นะครับ คันนี้ 208,000ป่ะ นะครับ208,000 อเมร่าออโต้ นะครับอเมร่าออโต้ เบนซ์199,000 E 280นะครับสวยสวยออโต้นะ มาด้า ไฟเตอร์4ประตู ดีเซลถูกสุดในเว็บนะ2129ถูกสุดในเว็บ แคมรี่ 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 กำลังนึกราคาอยู่ขายเท่าไหร่วะ <laughs> ขายเท่าไหร่วะ นะ โทรมาถามแล้วกันจำไม่ได้300,000เท่าไหร่300,000กว่าบาทใช่ไหม365คันนี้ เป็นตัวเอซิโมนะครับ365นะครับ
ยังไม่ได้ทำแหลก
ต่อแอคคอร์ด3579อันนี้ถึงจะ400,000กว่าบาท นะครับ400,000กว่าบาท ซิตี้289นะครับ ซิตี้ออโต้นะจ๊ะคันนี้ ปี11นะครับ ฮุนได นะครับอันนี้399สีดำ นะครับ อันติส399เอ้ย วีออส เบลอแล้ว399ปี18นะคันนี้จะได้เต็มนะ ซีวิกโหซีวิกเพียบเลยครับเนี่ย ซีวิกเพียบเลย ซีวิก คันนี้เท่าไหร่เนี่ย08เดี๋ยวดูราคาให้นะ279 279 08 279ไม่แพง นะครับไม่แพง นะครับตอนนี้รถราคาขึ้นหมดเลย BRV สวยสวย BRV 459ปี16นะครับ สวยเลย279อันนี้ปีอะไรเอ่ยอันนี้ราคา489ปี15นะครับตัว ท็อปสุดนะ 1.8 ท็อปสุดนะครับชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งแม็ก สวยเลยตัวท็อปสุด นะครับสปอร์ตเนี่ยตัวสปอร์ตเนี่ยฮะ ตัวชุดแต่งครบเลยสวย489ไม่แพง หายากหายากรถเดิมๆหายากแล้วมากแล้วตอนเนี้ย แจ๊ส แจ๊ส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  แจ๊สคันนี้489ปี17นะจ๊ะ ตอนนี้แจ๊สนิยมมากเลยแจ๊สราคาขึ้น นะครับ ผมวันนั้นขายไป2วัน2คัน ขาว1ดำ1ไปหมดเลยแป๊บเดียว ขายได้ราคาด้วยนะ150,000กว่า มาสด้า2นี่ไงคันนี้ไง คันนี้ของเฮียเขาฝากเลยคันนี้ มันได้เชนแล้ว468ปี12นะจ๊ะ เฮียเขาฝากเลยคันนี้บอก เฮียเขาบอกว่าได้คัมรี่ไปแล้ว ขาย แอคคอร์ดให้หน่อยไอ้รถเฮียเขาใช้เองเลยนะสวยๆ นะครับรถเข้าใหม่อีก1คัน นะครับสลับเลขไปแล้ว นะ สวยเลยไหมอันนี้รถเฮียใช้เองเลยนะ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ตัวญี่ปุ่นเนี่ยซันรูฟเห็นไหมซันรูฟด้วย เฮียก็บอกว่าเป็นคันญี่เป็นคันเป็นตัวญี่ปุ่นอะ ถูกๆ489จ่ายได้เต็มนะ แต่งสวยแต่งเต็มมาด้วยไม่ต้องขับได้เลยไม่ต้องแต่ง อันนี้อีกหนึ่งคัน Eco Sport <coughs> เสียงเริ่มจะหมด Eco Sport นะครับ349ไม่แพงไม่แพง สวยอยู่ตัวนี้ตัวใหม่อ่ะมันปีใหม่ไงเดี๋ยวดูปีก่อนดิ ปี16ไงปี16 349ไม่แพงทะเบียนสวยด้วย สีขาวด้วยนะ ตอนนี้รถราคาขึ้นก็ ต้องทำใจ <laughs> นะครับ มันปกติมันปลายปีมันเป็นช่วงรถขายไงช่วงรถออกดีไง อ้าวหมดแล้วเหลือ 2-3 คันแล้วนะครับ โอ้ยเหลืออีกเต็นท์นี่หว่า <laughs> เหลืออีก30 คันโอ้เสียงเริ่มจะหมดแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้ ปี 2020 นะครับ 400,000 กว่า 400,000 หน่อยๆ นะสวยตัว นะครับคันนี้ก็ 561 คันนี้น่าจะ 200,000 กว่านะ275เป็นตัวมันไม่เชนไง275นะครับ มันได้เชนดูโอแล้วก็เป็นดูโอ DVTI นะเป็นเครื่องใหม่ นะครับ อินโนวา ในกลุ่มผมมีคันเดียวอินโนวา 2.0G เป็นอะไรดีเซลป่ะดีเซลนะดีเซลออโต้ 2.0G 300,000 กว่าบาท นะครับ375ประมาณเนี้ยออโต้ด้วย มาดูกันได้